วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในสมัยปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งรัฐบาลของเราในปัจจุบันก็ฝันเฟื่องเรื่องอวกาศอยู่ ในฐานะพุทธศาสนิกชนเราไปดูว่าความฝันนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้อย่างไรในพระไตรปิฎก
ดูกรภิกษุทั้งหลาย สัตว์ย่อมไม่เกิด ย่อมไม่แก่ ย่อมไม่ตาย ย่อมไม่จุติ ย่อมไม่อุบัติในโอกาสใด เราไม่กล่าวว่าโอกาสนั้นเป็นที่สุดแห่งโลกที่ควรรู้ควรเห็นควรถึงด้วยการไป แต่เราย่อมบัญญัติโลกเหตุเกิดแห่งโลก ความดับแห่งโลก และปฏิปทาเครื่องให้ถึงซึ่งความดับโลกในอัตภาพที่มีประมาณวาหนึ่งมีสัญญาและมีใจนี้เท่านั้น
ครับท่านผู้ฟังครับนี้น่าจะเป็นคำตอบหรือเป็นพระพุทธดำรัสเกี่ยวกับเรื่องโอกาสหรืออวกาศนั่นเองนะครับในขณะที่ในสมัยพุทธกาลนั้นก็มีคนสงสัยเรื่องของห้วงอวกาศหรือว่าโอกาสหรือพื้นที่ที่ไม่มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นดังที่พระพุทธเจ้าได้ยกขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมสรุปยอดของความเห็นนี้แล้วก็คือถึงแม้จะรู้จักอวกาศแต่ก็ไม่สามารถที่จะรู้จักโลกนี้ได้นะครับโดยพระพุทธองค์ก็รวมเอาโลกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีแค่ความยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบก็คือร่างกายของเรานี้เองที่ควรจะศึกษาและค้นหาถึงความเป็นจริงเพราะว่าร่างกายนี้จะนำไปสู่การบรรลุธรรมได้การหาอวกาศบรรลุธรรมไม่ได้